นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 วันที่ 13 ตุลาคมเวลา 7:30 น.ที่โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางบุญยิ่ง นิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 2 ภริยา ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราชโดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน ในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ภายในพิธีมีพระพรหมมงคลวัชราจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14-15 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดศรีสุริยวงศารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ จากนั้นพระสงฆ์รับบิณฑบาต ซึ่งมีหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีวางพวงมาลาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคมวันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นปีที่ 7 ของวันสวรรคตรัชกาลที่ 9 หรือเรียกว่าสัตตมวัตรเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีว่าวันนวมินทรมหาราช ซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหารัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่